เราทำความเข้าใจประวัติศาสตร์เพื่อจะเข้าใจ อนาคตเข้าใจปัจจุบันในแง่ของประวัติศาสตร์ของสถาบันผมคิดว่าการกลับไปดูว่าความเป็นมาของมันเกิดขึ้นอย่างไรมันก็จะทำให้เราทำให้วันนี้ดีขึ้น
ประวัติศาสตร์นั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ สำหรับทุกองค์กรสำหรับทุกชุมชน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าณวันนี้ที่เรายืนอยู่นี้นั้นเนี่ยเรายืนอยู่ตรงไหน และกำลังจะไปทางทิศทางไหน
ประวัติศาสตร์เนี่ย มันช่วยสอนเราว่าในอดีตคนรุ่นเก่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาเผชิญกับสิ่งใดๆมาเราจะไม่ได้ย่ำรอยความผิดพลาดที่คนรุ่นเก่าเนี่ย ต้องประสบเอาไว้ ก็ทำให้เราสามารถที่จะนำประวัติศาสตร์เหล่านี้มาใช้เป็นบทเรียนของเราได้ประวัติศาสตร์เนี่ยก็เปรียบเหมือนประสบการณ์ นะถ้าใครได้ศึกษาก็ทำให้ตนเองมีประสบการณ์มากขึ้น
หากว่าเรามีเราทราบถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพวกเรานะครับเรารู้ในเรื่องของการก่อตั้งแล้วก็ความเป็นมาว่าเรามาจากอะไรเราจะเห็นเลยว่าทิศทางขององค์กรเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหน
通过时间轴来学习历史，其目的并不是只是了解何时发生某某事，更重要的是弄清楚为什么某些事会发生，这才是我们真正想要探究的时光之旅。
เมื่อมีการพระราชทานวชิรพยาบาลให้มาดูแลชีวิตความเป็นอยู่ดูแลความเจ็บไข้ได้ป่วยของประชาชน หนึ่งร้อยสิบสาม ปีที่ผ่านมาเรายังคงรักษาพระราชปณิธานนั้นเอาไว้ในการดูแลผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือที่เจ็บไข้ได้ป่วย
การก่อตั้งโรงเรียนพยาบาลครั้งนี้ คือทำให้วชิรพยาบาลก้าวไปสู่สถาบันทางด้านการศึกษาหลังจากนั้นเนี่ยวิทยาลัยโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ
จุดเริ่มต้นของการเกิดเป็นมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกือบเกือบจะร้อยปีเมื่อเมื่อมีโรงวชิรพยาบาลขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องวงการการศึกษา เพราะว่ามันเป็นการจัดตั้งมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศที่เป็นมหาวิทยาลัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จุดกำเนิดของแห่งนี้คือประโยชน์สาธารณะ งั้นทำอย่างไรให้องค์กรแห่งนี้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะมากที่สุด
自古以来，学习历史，聚集各门知识，从有照顾民众健康为志愿，走到系统化的建筑公共卫生的体系基础，跨到有城市人生活水平和城市发展学的领先者为目标的大学。
วิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยปัจจุบันนะครับ คือการเป็นผู้นำแห่งศาสตร์เพื่อการพัฒนาเมืองและคุณภาพชีวิตของคนเมืองครับ คุณภาพชีวิตในที่นี้ก็หมายถึงการที่มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีครับ ในยุทธศาสตร์ของการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยใน สี่ ปีข้างหน้านี้นะครับ เราก็ให้ชื่อว่าเป็น Urban Excellence
城市卓越课程，毕业生具备数字性技能，精通城市学专业知识，具备适应能力，并准备成为新创业者。城市卓越研究，研究与创新，应对城市问题，并运用数字科技和人工智能。最佳城市学学业服务，由数字科技推进的易接近的学业服务和国家级城市医学服务。
锚定艺术与文化，传承城市遗产，维修三生区和曼谷的艺术文化，以延续宝贵的文化遗产。联络下代数字科技，构建国内外学院间的合作网络，分享合作创新城市学知识。
มหาวิทยาลัยของเรานะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองต่อเรื่องของการพัฒนาของเมืองและถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจในชีวิตของคนเมืองเราสามารถจะพัฒนาปรับความรู้ของเราเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆคนที่อยู่ในทุกๆพื้นที่ครับ
ทิศทางอนาคตของมหาวิทยาลัยนี้ จะต้องเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการปฏิบัติ ไม่ใช่มหาวิทยาลัยแห่งการที่จะให้องค์ความรู้ผลิตคนเป็นปราชญ์แต่เพียงอย่างเดียว แต่จะต้องเป็นปราชญ์ที่สามารถปฏิบัติงานได้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นนักปฏิบัติการที่มีความชำนาญการในส่วนของเมือง
พวกเราจำนวนมากไม่รู้จักมหาลัยนวมินทร์หรอกครับ เพราะว่ามันเพิ่งเกิดมาได้ สิบสามสิบสี่ ปี แต่ขอให้ระลึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดว่าอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองขนาดใหญ่ พัฒนามหานคร ขอให้นึกถึงมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชครับ
时光仍然无尽头的运转，就像我们不断的提升城市人的生活水平，以及提高城市发展。纳瓦明塔提拉大学。